นั่งดีๆนั่งดีๆโอ้เสียเวลานำตั้งกล้องนี่ละบาดเนี่ย23 24นาทีแล้ว จืดตัวตรงๆซุ่มผู้ชายนะ ก็พี่กับหลานเมียสามาละไป
ยังค่ะ
เชิญไปแล้วก็ซ้ำนั่นน่ะสิเชิญพ่อเชิญแม่มันเจียงแล้วก็แล้ว แม่นบ่เห็น ใครเนี่ยจะบอกแม่ใหญ่มันได้ยำเอา หางหมาก็กวนคุณ
ไป
อันต้นไม้ต้นสวนน่ะนะ มื้อแลงน่ะไปถ่ายรูปมาได้ใส่ชุดนักเรียนนี่ล่ะยืนถ่ายรูปมาเนี่ยน่ะนะ หานั่งถ่ายรูปแอปแกนั่นแกนี่คือเฮ็ดส่งให้ผู้บ่าวนี่นะใส่กับโพ้นผักกันนะเฮ็ดจักโพ้นไปหิน ป่านนั้นมาขอผักหวานไปกวนหมู่แล้ว มึงกลับไปนี่มึงไปไล่ยำ อันพ่อใหญ่ท้องเฮ็ดเด้อ ผู้ใดเฮ็ดแล้วทางใดเฮ็ดแล้ว สิได้เอาผักหวานให้เอาโพ้นผักหวานให้บ่เห็นคือมิดไป มีแต่พ่อใหญ่ปือมาเอาเสียว่าซั่นว่าผักบุ้งพอเพียงหัวเข่านี่งามปานหลานสาวเพิ่นเอื้อย <laughs> เป็นตาย้านคักแม่นว่าอีบี อีเอิญ อีหยังก่อ อีหยังก่อ ลูกอีคิดอีหยังก่อ อีเบียโออีหยังก่อ อีบีม เอื้อยงามปานหลานสาวเพิ่นเพิ่นว่า เตรียมพ้นอยู่ตึงพึ่งอยู่ งามจึงพึ่งอยู่มันเป็นสิเป็นตาย้านส่ำใดวะ เสียว่าซั่นมื้อแลงน่ะไปถ่ายรูปออกมาเลิกโรงเรียนน่ะพากันไปถ่ายรูปเอา เพิ่นก็ครูนำไปถ่ายมา หม้องใดมันแล้วพร้อมแล้วก็ไปถ่ายมาเก็บมาไว้เก็บมาไว้ อันนี้ก็เป็น มีดินอีกมี ดินอยู่ซื่อน่ะมันงามอยู่นั่นน่ะดินอยู่หม้องขุดไม้มือนั่นน่ะ เอามาเฮ็ดอีกเอามาเฮ็ดโพนเฮ็ดอยู่ บ้านพักครูก็ได้เฮ็ดบัวแปดไถแปลงผักเฮ็ดได้เป็นหยังครูก็ได้ให้มันงามจึงพึ่งอยู่คือจังหลานพ่อใหญ่ปือนี่เป็นหยัง เฮ็ดแปลงไผแปลงมันเนี่ยเป็นหยังใส่เบิ่งสู้ โห้ยให้มันกินบ่แม่นโห้ยเทื่อเดียวคือพ่อใหญ่ปือเด้ โห้ยจนว่าอ้อมโพ้นมันสิกินจังไดเบิดไว้แท้พอว่าซั่นดอก ก็แบ่งออกจาก อาทิตย์ละแปลงอาทิตย์ละ 3-4 มื้อโห้ยเทื่อนึง 3-4 มื้อโห้ยเทื่อนึงบ่แม่นสิให้มันใหญ่พร้อมกันแหม สุสิกินจังไดจังสิเบิด27 มื้อมันก็สิได้กินแล้วมันก็สิใหญ่เต็มที่แล้ว27 มื้อ30 มื้อ ผักกาดก็สิเท่าใด30 มื้อผักคะน้าก็สิ40 มื้อ45 มื้อ มันก็สิเริ่มสิใหญ่ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วก็นี่ล่ะเอาไปเฮ็ดบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองติดป้ายไว้ก็ได้ตัว บ้านนี้มีผลผู้คนรักกันปลูกน้ำมันทางนี้ถนนนี่ถนนหนทางมีผลผู้คนรักกันปลูกไปน้ำหนทาง ปลูกไปทางเสื่อมหมู่บ้านบ้านนั้นบ้านนี้ก็ได้ตัวกินเข้าไปเป็นอย่างบาดนี่ ปลูกวันบักขามส้มเขาเจ้าจังบ่รักกินหลายแต่ว่าก็บ่แน่หรอกคันไปหูดกินบักขามอ่อนตำบักขามอ่อนกินนี่น่าสูมันถือว่า ปลูกผักขี้เหล็กปลูกอีหยังไปซั่นน่ะปลูกไปยายไปนำทางพอได้กินพอได้เก็บกินให้มันอุดมสมบูรณ์ไปอันนี้ก็กินได้อันนี้ก็กินได้เติมเข้าไปอีกเป็นดีต่อสุขภาพ สุขภาพกาย ร่างกายกินของบ่มีสารพิษ เฮ็ดจุลินทรีย์จะเอาเข้า หรือสิเฮ็ดอันจุลินทรีย์ EM เราไปพ่นก็ได้คันมันบ่มีก็มาขอเอาอยู่โรงเรียน กำลังหมักใหม่กำลังถังใหม่อยู่วัดกำลังถังหมักถังใหม่สิเฮ็ดถังใหม่ขึ้นให้เฮ็ดผสมไปแล้วผู้ใดสิเอาก็ไปเอาเอาขวดไปให้เอาจังซี่ เดี๋ยวมันบ่แม่นเอาไปหดแล้วไปฉีดพ่นใช้ใบผัก ฉีดพ่น1ต่อ400คันใบผักอ่อนๆน้ำลิตร400ลิตรจุลินทรีย์100ลิตรโอ้ลิตรหนึ่งใส่น้ำ400ลิตรคันเฮาใส่น้ำ40ลิตร เฮาก็ลดลงมาตามอัตราส่วนมัน ลดลง เฮ็ดตินบ่เทียบอัตราส่วนครูไปสอนครูไปถามครูเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดเทียบอัตราส่วนจังได ผมมีน้ำถังหนึ่งจักลิตรจักลิตรจังซี่แล้วเอามาเป็นวิชาเรียนก็ได้ตัวมันสอนอยู่ในห้องเรียนก็ได้ตัวฮู้จักลิตรบ่ลิตรหรือว่า ลิตรเป็นหน่วยวัดของผู้ใดก็กลายเป็นวิชาฟิสิกส์ตัวนั้นตัว ลิตรหรือแกลลอนบ่ บ้านเฮาเอิ้นจลอนจลอนจังซี่แหมแกลลอนแกลลอนนั่นแหม หน่วยของแกลลอนแหม อันซุมอันบ้านนอกเนี่ยก็เอิ้นจลอนจลอนน่ะตะกี้หนึ่งจลอน <laughs> อีหยังจลอนปัดใหญ่ขึ้นจังหัวมันเป็นแกลลอนมันบ่แม่นจลอน ตะกี้น่ะได้อัน จลอนหนึ่งไปตักน้ำไปกินอยู่บนปีศีรษะบ่แล้วจักเทื่อจลอนเพิ่นก็ได้ เอาลงสร้างเขาเจ้าไปเลี้ยงควายไกลๆน้ำโคกน้ำ ปลาก็เอาจลอนนี่แหละลงไป เอาไม้สาวซักไว้แล้วก็คอยตูดๆลงน้ำไม้สาวตีนยันขอบสาลงไปตีนยันน้ำหู้กบหู้กระปูลงไปก็ เหยียบเหยียบก็จุ่มเอา จุ่มเอาน้ำหายมันเต็มจนร้อนแล้วก็ขึ้นมาแต่ตัวบาดนี้มันบ่จมน้ำเนาะเอาไปกดใส่น้ำปุ้ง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 ขึ้นถึงก็ไหลเต็มแล้วก็ขึ้นมา หาแล้วก็ไปเหยียบอันหูกับปูมันเปีย <laughs> ตกสางเขาเจ้าด่าว่าซั่น <laughs> ตกสางน้ำกินเขาเจ้า มัน อันนี้ก็เป็น วิถีชีวิตชนบทบ้านนอกดอกว่าซุมื้อนี้มันบ่มีที่พวกไปตักน้ำกินพวกน้ำสร้างน้ำกินมีแต่หายน้ำไปมีแต่กินน้ำขวดบ่กล้ากินน้ำสร้างมันเป็นหยังมันมีสารเคมีหลายมีสารพิษหลาย ฉีดยานำไร่นำนาตะกี้มันบ่ค่อยมีแล้วบ่ผู้ใดใส่ปุ๋ยจักเทื่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ นี่ตั้งแต่อัน หาขุดสร้างกินหม่องหันหม่องนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าขุดสร้างอยู่ไสก็เพิ่นก็ไปเกี่ยเอายามไปเลี้ยงควายยามแล้งก็ได้ หานั่นคือบ่มีกินร้อนไปก็เอาไม้สาวแตกอัน ไม้ขอแตกเขาเจ้าจุ่มลงไปมันหายในอันบังไม้ไผ่ปุ้ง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 ลงไปเข้ามาอ้าปากกินหายกินไปจ่อบังไม้ไผ่เขาเอาขึ้นมากินก็มี เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน วิธีหากินมันอึดมันอยากหลายซุมื้อมันบ่อึดบ่อยากจักแม่นหยังตัวหยังปลูกผักก็ได้กินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้กินมีผู้สนับสนุนเอาแนวผักเอาแนวนั้นแนวนี้มาให้ เฮ็ดความรู้ให้พร้อมหาความรู้ให้พร้อมบ่แม่นสิ ปล่อยไปตามยถากรรมมาโรงเรียนก็ได้ความรู้ได้คุณธรรมได้ นวัตกรรมได้สิ่งใหม่ๆเข้าไปอีกบ่แม่นว่าสิได้ของได้สิ่งได้ของได้ความรู้นี่มันประเสริฐกว่าสิ่งกว่าของ วิชาประเสริฐกว่าทรัพย์เพิ่นว่าความรู้ประเสริฐกว่า มันสิหาได้เองคันได้ความรู้เรียบร้อยแล้วคันเอาเงินให้มันก็กินเบิดมื้อเดียวมันก็เบิดไปเทื่อเดียว คันมันได้อัน ความรู้ได้วิชาติดตัวไปมันผัดมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนเท่านั้นตัวบาท เอาวิชาการเอาความรู้เฮาที่เฮ็ดที่ศึกษาที่เราเรียนมานี่แหละไปเฮ็ดไปนั่นไปนี่ไปสร้างไปสรรขึ้นไปให้มันกลายเป็น ความเจริญขึ้นไปความเจริญต่อตนเองความเจริญต่อครอบครัวความเจริญต่อชุมชนต่อประเทศชาติขึ้นไปนั่นน่ะนี่แหละความสุขความสุขของมวลชนความสุขของประเทศชาติความสุขของ ชาวบ้านก็สิเป็นจังซี่ล่ะเป็นเรื่องของการ อยู่สงบสุขบ่ได้เดือดร้อนบ่ได้มีอิหยังกันบ่ได้วุ่นวี่วุ่นวายบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินบ่ได้ไปหาแล่นนั่นแล่นนี่ยากคันไปเริ่มเป็นหนี้ปุ๊บเริ่มสิทุกข์เข้าไปแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ จักแม่นอีหยังต่ออีหยังล่ะโทรมาถามคนนี้ทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่าท่านละบัดเนี่ย ผู้นั้นผู้นี้เงินเดือนเท่าใดมันก็ สิไปกู้เพิ่นบ่กู้แต่ระเบิดวะกู้นี่ก็ได้ อันนี้ก็คือการนี่แหละสุขสิ เบิ่งเอาการใช้ชีวิตเฮ็ดจังใดสิลดรายจ่ายลงไปซะก่อนใจเย็นๆเพิ่มรายได้สิไปเพิ่มแบบใดเฮ็ดจังใดรายได้ ตอนนี้มันสิลดรายจ่ายให้มันได้ให้มันอยู่ให้มันนิ่งผุดไปอย่างจากจ่ายมื้อละเท่านั้นเท่านี้เหลือลดมื้อละเท่านั้นเท่านี้ใช้หนี้ได้เท่านั้นเท่านี้เบิดหนี้เก่าแล้วบ่เพิ่มหนี้ใหม่ซั่นตัวคันเฮ็ดหนี้เก่า ใช้ไปนำกู้ไปนำก็คืออันเติมน้ำใส่ถังรั่วนั่นแหละถังมันบ่อุดก้นบ่ยาก้นจักเทื่อเติมบ่ได้มันก็บ่อยู่จักเทื่อแล้วรั่วอยู่จังอีหยังนี่ล่ะเติมลงไปบ่เต็มจักเทื่อนี่ล่ะอันคันบ่ยาก้นถังแล้วมันบ่แล้วเด้โอ่งแตกโอ่งรั่วไปเติมน้ำเอาน้ำฝนเบิดฟ้าใส่มันก็บ่เต็มจักเทื่อเด้เพราะว่ามันก้นรั่วเฮาก็คือกันคันเฮาไปหายืมอยู่เรื่อยยืม เบิกหน้าไปเรื่อยยืมหน้าไปเรื่อยก็เบิดไปเรื่อยจังซี่ล่ะ จำไว้เด้ออย่าเฮ็ดให้โอ่งก้นรั่วคันเฮาสิหาเงินใส่ถุงใส่ไทยอีนั่นมันเบิดเบิ่นหยังนั่นน่ะ โอ้อีนี่แหมซ่องเบิ่งอีหยังก็บ่ได้อยู่ทางท้ายพุ่น บ่ก้มลงบาดนี่เดี๋ยวคุณสิบอกครูเป็นหยังไปเบิ่งมันเป็นอีหยัง เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเจ้าของนะ อย่าเฮ็ดเป็นโอ่งก้นรั่วอย่าเฮ็ดเป็นถังรั่วต้มน้ำให้มันเต็มเดี๋ยวไป หวังว่ามันสิเต็มจากโอ่งรั่วจากก้นรั่วจำไว้อันนี้เป็นคติเป็นข้อเตือนใจ เมื่อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาจึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเถิด
ทั้งหมดเตรียม
เดี๋ยว
อัญชลีวัน